ยายสิตำน้ำพริกปลาทูนี่กระเทียม อันนี้พริกสดขัวสุกแล้วกับหอมมาลงไป เออ เอาลงมา โอ้ยแมงวันก็จังแม่นพูดเนาะเอา ซ้อมจะพักกันเว้ยนี่พักลวกด้วยนี่ พักลวกไว้กินกับป่นปลาทู เดี๋ยวสากโขกพริกก่อน โขกพริกให้มันแหลกก่อน พริกสดขัวสุกเรียบร้อย หอมพร้อมกระเทียมหอมแดง ทำน้ำพริกปลาทูก่อนมัน ตำแหลกก่อนเด้อ ยังวันก็ตอนดีดี น้ำพริกปลาทู ตำพริกมันแหลกๆก่อนก็จะเอาเนี่ยปลาทูลง อ้าวตำพริกว่าทันแหลกเลยแมงวันกัดเจาะหลาย ไล่ไปพร้อม ตำ น้ำพริกปลาทู โอ้ยแมงวันแม่ อ้าวพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว วันนี้สิแกะปลาทูใส่บัดนี้ แกะเนี่ยปลาทูใส่ก่อน อืมห่อนอยู่ดินี่ ทอดออกมาใหม่ๆเนาะ ก็ห่อนอยู่ เอากางออกก่อน แค่เนี่ยปลาทูลงใส่พริกก่อนบัดนี้ โอ้กางหลาย ออกดีๆเลย นั่นสิค้าคอคนเฒ่า ข้าว่าคนหนุ่มผู้แล้วนี่ อ้าวลุงเคยคุก อ้าวลุงใส่ โอ้ปลาทูเนี่ยหลายเลยปลาทูหนุ่ม นี่กางกระไร เอาถิบลง เอาโขกต่อ โขกต่อ อ้าว ตำก่อนไปเลยเนี่ยลุงใส่พริกแล้ว ตำให้มันแหลกก่อน เออ ตำให้มันแหลกแหลก วันนี้ขอหอมลงเด้อไปเลยเด้อหอมสิห้อยลงไป ตำใส่กัน ตำใส่กันดีๆมันเข้ากันก่อน ใส่ให้มันแหลกเข้าใส่กันก่อนบัดนี้เออ โอ้แหลกแล้ว เอาขั้นตอนต่อมาใส่ผงชูรส ใส่ผงชูรส ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำปลาร้า อ้าว คนกันเข้ากันกัน โอ้น้ำปลาร้าขึ้นหน่อยเอาอีกก่อนจักหน่อย เออ พอ พอแล้วแหลกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยายขอชิมก่อนเด้อ ตอนชิมมึงกันมันสิ พอดีบ่ อืม พอแล้วพอแล้ว อ่ายายจะตักมาดิ เด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อ ยายจะตักยายจะตัก น้ำปลาร้ามันถือจานได้สิดอกเด้อ มากินข้าวกับน้ำพริกปลาทูลวกผักน้ำกัน แล้วเรียบร้อยแล้ว อ่า อืมผักลวก